สวัสดีครับ ซื้อเลขก็มีถูกที่ว่ายังไงก็ต้องมาหาอยู่หากินอย่างนี้เลยครับผมนี่อย่างเขียดโอ้ยเลขก็มีถูกนี่ อย่างกบปิ้งกบ ปนไปครับเลขก็ไม่ถูกเป็นไงเด้งใครถูกเลข บอกเด้งไปเลย พากันถูกทีหลังก็บอกเขาเด้งถูกแต่ตะของ บอกเองนี่ธรรมดาแหละเหงื่อไม่ออกมีได้ตังค์เขาดอกนี่ต้องมาหาอย่างกบอย่างเขียดปิ้งกบปิ้งเขียดกินนี่ โอ้ยที่ว่ายังไง นี่มามามาตากล้องมาซูมดูใกล้ๆนี่ อืม ดูดูเอาดูเอาอืมนั่นแหละ มีถูกซะเลยซื้อหวย ซื้อเฉียดนิดเดียว เฉียดนิดเดียวมันออกสองเจ็ดสอง เฉียดไปนิดเดียว ซื้อเก้าเก้าเก้ามันออกสองเจ็ดสองเฉียดนิดเดียวไม่ถูก เอางวดหน้าเขาก็ยังขายคือเก่านั่นแหละสู้ๆเด้อพี่น้องเอาพอแล้วไปไปหนีหนี